พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ทรงเป็นพระราชโอรสในสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดชกรมหลวงสงขลานครินทร์และหม่อมสังวาล เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ เก้า แห่งพระราชวงศ์จักรีวงศ์เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ทรงประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสกับหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากร เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม มีพระราชธิดาและพระราชโอรสดังนี้ หนึ่ง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี สอง สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร สาม สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และ สี่ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงผนวดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ตลอดพระชนชีพ พระองค์ทรงตรากตรำพระวรกาย เสด็จไปในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ทรงเอาพระทัยใส่ต่อทุกข์ยากของพสกนิกร พระองค์ได้มีอาการประชวรมาโดยตลอดระยะเวลาเกือบ สิบ ปีที่ผ่านมา และเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีได้เสด็จสวรรคต ท่ามกลางความทุกข์โทมนัสของปวงข้าเหล่าพสกนิกรผู้จงรักภักดี ด้วยความรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นหาที่สุดมิได้ ปวงข้าพเจ้าชาวจังหวัดตรังจะสืบสานพระราชปณิธาน ปฏิบัติตามพระบรมราโชวาท และพระราชดำรัสของพระองค์ที่ได้พระราชทานเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของบ้านเมืองสืบไป ขอดวงพระวิญญาณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศสถิตในสวงสวรรค์ชั้นทิพยวิมานตราบนิจนิรันดร ข้าพระพุทธเจ้านายสิริพัฒน์พัฒกุลผู้ว่าราชการจังหวัดตรังและปวงพสกนิกรชาวจังหวัดตรัง